ไปไป
ไปแล้ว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  เลย เออ เออ เออสีสันครับเด็ดครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมครับส่องกินเที่ยวหนุ่มไทยบ้านครับ วันนี้พามาเอาปลาคอออกจากบ่อกุ้งครับ สงสัยสีเบิดแล้วบ่ชัก <laughs> เสืออยู่ต่ำๆอยู่ครับต้องเอาออกแล้วครับบ้านนี้ เลี้ยงเทิงกุ้งเลี้ยงเทิงปลาครับตัวนี้ครับ ปลานิ่นอยู่นี่ก็ประมาณสองพันครับ กุ้งอีกสองพัน
อย่างเดี๋ยวมันบ่อนไปทางไหนหมดแล้ว
ฮะ
บ่อนไปทางไหนวะ
บ่อนอยู่กลางเนี่ยบ่อนอยู่ขอบทั้งผีเนี่ย ต้องมาเอาออกครับบ่เอาออกนี่เบิดเลย บ่เหลือหยังดอก อ่าครับ จอบบ่อนบ่ ใส่เลยแม่นบ่
เดี๋ยวให้ไปเอาขีดปืนมาวัน
ก็ขีดต้มเนี่ยเด้
พอหน่อยก็ได้อยู่ตัว
ก็ยังว่ามันหลาย <laughs> มันออกลูกใส่ว่าจักยังว่า ฮะ
แม่ว่ามันเอียงอยู่กุ้งหรือลูกของป่า
ปลาปลานิ่น
ไม่ได้ก็มาปล่อยนี่วะ
เออปลานิ่นก็มียังว่าสองพัน
โอ้ยมันก็กินกุ้ง
กลัวมันสวบกุ้งมันสิเบิดหรือว่าจักนี่
มันก็กินเดียวไม่ได้กินกุ้ง
ของเสียบสำเร็จกุ้ง
ของของมากมันที่
เออเห็นว่าไปตกเอาเงือกกุ้งใส่นี่แล่นสวบแล่นสวบเลยเด้ ไปแล้วครับมามาลุ้นกันครับอัน ไผ่อือๆวะเนาะ มันเสาแล้วมันใส่สวบอยู่กลางเนี่ยสวบอยู่ขอบเนี่ย
สนุกกินแล้ว
ติดกุ้งก็เอามาโหลดกุ้งแช่น้ำปลา
โอ้ยมันดีพี่ข้า
<laughs> แต่ว่าทออีซี่เลยกุ้ง มาลุ้นกันครับแพ้แรกครับ
มันจะมันอยู่ใส่แล้ว
ใหญ่อยู่เนาะ สวบอยู่ตับตับอยู่เว้ย เอ้ยบ่ได้ครับเท่าแรก ไปเรื่อยๆครับ ชมบรรยากาศครับ เขาตายเบิดน้ำบ่มีครับ มาว่าเฮาสินำตัวมันพอบ่ รอเบิ่งครับ อ่าลงสองพื้นนะครับบาดนี้ สิบ่ถือกได้บ่เว้ย เอ้อ
เมียนนั่นเด้อเดี๋ยวนี้
โดนละครับว่ามันแม่นแล้วบ่ครับ ฮะ ถือกอยู่แต่ว่าตัวบ่ใหญ่บ่
ตัวบ่ใหญ่
มาแล้วหนึ่งแต้ม สวบใหญ่ๆไปใช้ซั่น ลุ่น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  มันหมดตมหมดเนาะบัด
มุดแกนปานนี้ใช้มือ
<laughs>
มันเป็นตำบอกดีหินหลาย
หนึ่งหันแฮติงดืดๆๆๆอยู่เว้ย
สั่นบู เย่
เฮ้ยนี่เด็ดตัวหนึ่งสองบน
เห็นบ่
เอามาเอามาเอามาโอ้ยเลี้ยงหุยๆเลยครับบานนี้ แม่นจังไดบานนี้เจอเสี้ยนจอดเข้าไปมันเสียดบ่สองเลยเอาเนี่ยมาใส่บ่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
ยอดเลยครับบานนี้
ไปไปหาเนี่ยไม่
เอ้ยตัวเหลืองหุยๆเลยฮะมึงอ้วนก็อ้วนบานนี้
ให้บันนี้เก็บไปจัดการ
พูดครับ
กุ้งเอาออกไหมกุ้งมันสิตาย
โอ้ยกุ้ง ปุ่นกุ้งก็มี
เอาโชว์กุ้งเนี่ยโชว์กุ้งเนี่ย
นี่ครับเป็นบ่อกุ้งครับกุ้งตัวก็ได้ประมาณไส้นี่แหละครับบานนี้ นี่ครับปลาคอครับ
นี่ทับกุ้งมันสิตาย
กุ้งกุ้งนี่จ้ะ
กุ้งกำลังใหญ่ตัว
กำลังไงกุ้งกับกำลังไง
ไปอยู่เลยสองเดือนเอาท้ายลูกให้เนี่ยเอาใช้มือเจ้าเนี่ยเอาไม่เอาไม่ตาย
ไปเป็นหมู่
เอาเนี่ยมาใส่แม่โอ้
ไปเป็นครูไปคนโอ้ย
มาครับเจอเสี้ยนจอดเฮาครับเสียดบ่มึงบานนี่
สามตัวไอ้จด
นี่ดิ
นี่ครับโอ้สอเขียนเลย เดี๋ยวว่า
เบิ้งมันมีสองตัวนี่ละ
สองตัวดี ปุ่นโอ้ย
เกี่ยวออกตาแห่ตัวเราเว้ย
เกียบอ้วนครับ
ไปไม่ไกลไม่ไกล
ไปแล้ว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 
ตัวนี้ใหญ่กว่าเว้ย
ทอแขนเลยเว้ยเอ้ยดินอีกแล้ว
มันไปเป็นครู
อืม อยู่เป็นคูเลย
ย่ำใส่อยู่นี่สองเดือนแล้ว
บ่
นี่ครับ
เอาเบ็ดฝรั่งที่มาใส่เอามาเฮ็ด
ตัวใหญ่เลย
นนนเฮ็ดใส่ปลอมเอา
สองตัวแล้ว
เลี้ยงกับเขา
เอาขึ้นจากบ่อกุ้งเฮาครับ นี่ <laughs> มาครับมา ดังไฟครับขี่ปลา ใส่ปลาคอมาสองตัว นี่ครับ ปลาเฮานี่ครับ มาเผากัน โอ้เกลือนั่นหนาเลยครับเนี่ย เผา ชมบรรยากาศครับไปเรื่อยๆครับ อยู่ในบ่อกุ้งครับจับขึ้นมาได้ครับ รุ่นบิ๊กรุ่นบิ๊ก นี่ครับเออ บรรยากาศงามๆครับ ปิ้งปลาเผาปลา ใส่โฮมไผ่ครับ เอาปลาเผาเลยมาเบิ่งหน่อไม้ครับเออเห็นนะครับหน่อไม้ออก หน่อไม้กำลังออกครับผม นายนอนายนอ หน่อไม้ครับ เอาเผาไปเรื่อยๆครับ
จัดว่ะ
เอาเลย
พริกดิบพริกดิบพี่น้องพริกดิบ
อ่าครับเขาเผาปลาแล้วครับกติตามบกฮวงครับ จากหนองใต้ครับที่เด็ดครับตัวนี้
เอาแบบไหนเอาแบบ แบบดูดนิ้วเลยบ่ดูดนิ้วบ่ว่างไงบ่
ดูดเนี่ยว่าว่างดูดเนี่ยว่าว่างเออ
เออได้ได้ได้ เอาคิดสั้นเนี่ยเนาะเดี๋ยวออกกล่องของเขาเนี่ย <laughs> เลยบอกสาวสีมาตำให้กินเนาะ เอาบอกไผมักมันได้อบอกพริกเด้ออย่าซ้ำนี่ละมักไผมักมัน
อืม
อ่านี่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 
<laughs>
ตามเที่ยพี่น้อง
อีหยังล่ะนั่น
อายุโนโมโตะ
<laughs> ผงนัวครับใส่หลายแสบหลายครับว่ะ
เอาพ่อแม่พากิน
ห้ามกินวันละหนึ่งกิโลต่อคนครับว่ะบ่เป็นหยังเขาใส่เบิดเครื่องครับ
ต้มเขียวเด้พี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มายามพี่ยามน้องดอกว่าอยู่เมืองอุบลนี่ละ <laughs> ไว้อยู่ไกลดอก
เมืองบนเซเมืองอยู่บัด
เป็นการอยู่เมืองอุบลมายามพี่ยามน้อง
มาแต่ว่าวิ่งบอกว่ามา
อืม โอ้ยใส่
เอากระปูพูดกระปูเนาะนะเขาสิจับกระปูในให้หน้ามาใส่เนาะ
ใส่เข้าไป
โอ้มีกระปูสุดยอดเนี่ยเนาะ
อืม โอ้ย ศาสตร์รุ่นนี้ ต้องซิม
จวดเลยแม่นวะ
จวดอย่างเดียว
ใส่กับปลาเผาครับอ่ะอู้ย
เอ้ย เอ้ย โคตรใหญ่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเป็นตาแซ่บอีหลีว่ะสีสัน โอ้ย เอา
ตำแข่งกับสาวสีเยอะเนี่ย
สุดยอดเลย
เอ้ย
เออ เออสีสันครับแบบเด็ดครับ โอ้จะแซ่บอีหลีว่ะ
พักวง
อืม พูด พูดครับฝีมือครับเออ
เดี๋ยวว่าแซ่บเดี๋ยวจะสดพิสูจน์
เสียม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 
รถครับยังไงครับ ตายเหลือก
คำเดียวครับ
เออ จังได้ครับ ฝีมือเจ้าของ
ขมุยสอนดูดหอดนิ้วครับเนี่ย
เอ อ อ่าสิถึงได้เวลากินข้าวกันแล้วครับบ้านนี้ ครับผมได้เวลาการกินข้าวแล้วครับ กินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อ ตำบักหุ่งครับปิ้งปลาครับ ข้าวปุ้นก็มี
เอาเขามาเออ
ไปกินข้าว มาอ้ายมา
เอาแบบนี้เลยไปเย็นนี่
ใช่เหรอ
กินของอยู่มาถ่ายครับผม
คือสิกินตะหยอดในตอนนี้
คือว่าผมโม่งให้เด้อครับขอบคุณ
โอ้
ไก่ เกียร์เบิ่งก่อน
บ่ใครหรอก
ใคร
เสียบเลยครับ ตายกินกุ้งเวทบอ
หากินกุ้งกับมันเลย ไก่ยังมันใส่ถึงสองเลย
บาทเดียวบ่
แม่น เหี้ยมันทำอะไรเรื่องเนาะ เบิ่งมันคือ อ่าจอบเบิ่งยังมาแรงครับเงินเสาร์ไม่ขึ้นอยู่บ่
เลี้ยงแล้ว เดี๋ยวมันอ่อนเนาะ
ถ้ามันบ่นแสดงมันแรงมันบ่บ่นแสดงมันเบิด
เอาละครับบาดนี้ก็สิได้เวลากินข้าวอำลาพาจากแล้วครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้กดคากดคิงไว้เลยนะครับเนี่ยบาน <laughs> ลาแล้วครับบาน
ฝากรถมีไข่น้ำเนี่ย
อืม